เคยเป็นกันไหมคะ เวลาอยู่ที่บ้านวัดความดันปกติ แต่พอมาโรงพยาบาลเมื่อไหร่ วัดความดันแล้วความดันสูงตลอดเลย ภาวะที่ความดันสูงเวลามาที่โรงพยาบาลเขาจะเรียกว่า White Coat Hypertension หรือภาวะที่ความดันสูงจากการกลัวชุดขาวของบุคลากรการแพทย์นั่นเองค่ะ แต่ภาวะนี้จะเป็นแค่ภาวะชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ซึ่งภาวะความดันสูงเนี่ยอาจจะเกิดจากที่ว่าเรามีความวิตกกังวล มีความเครียด หรือมีความตื่นเต้นเวลาที่มาโรงพยาบาลทำให้เวลาวัดความดันความดันก็จะสูง หรือบางครั้งเราอาจจะเดินทางมาไกล เดินทางมาเหนื่อยมาถึงแล้วไม่ได้นั่งพัก แล้วก็วัดความดันเลย ซึ่งความดันปกติเนี่ยเราจะอยู่ที่ไม่เกิน 120/80 ค่ะ อันนี้เราก็วัดความดันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ความดันของไข่ก็คือ 115/73 ค่ะ ตัวเลขแรกนะคะ 115 คือเป็นตัวเลขความดันขณะที่หัวใจบีบรัดตัวเต็มที่ และตัวเลขตัวหลังก็คือ 73 เนี่ยเป็นตัวเลขที่หัวใจคลายตัวเต็มที่ค่ะ วิธีแก้ภาวะ White Coat Hypertension นะคะ คือว่าเวลาเรามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็คือให้เรานั่งพักก่อนเนาะ พักสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะทำจิตใจให้สบาย ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องคุยกับคนรอบข้างนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วอะเราค่อยไปวัดความดัน แล้วถ้าวัดความดันครั้งแรกความดันสูงนะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวล เราก็มานั่งพักแล้วเดี๋ยวเราก็ไปวัดความดันใหม่ได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถปรึกษาค่ะได้เลยนะคะ